บริษัท Inter Express Logistics เริ่มต้นจากการขนส่งสินค้าประเภทยาและเวชภัณฑ์ รวมไปถึงการขนส่งสินค้าให้กับลูกค้ารายใหญ่มากมาย โดยสาขาแรกตั้งอยู่ที่พระรามสาม ต่อมาเริ่มการพัฒนาขยายสาขาและคลังสินค้าให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เริ่มการปรับปรุงและพัฒนาบริการที่หลากหลาย เพื่อตอบโจทย์การขนส่งสินค้าตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง ทั้งในรูปแบบการขนส่งสินค้าแช่เย็น แช่แข็ง ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง พร้อมขยายบริการให้ครอบคลุมเข้าถึงลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายยิ่งขึ้น ที่สำคัญทาง Inter Express ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลมากมาย ในการให้บริการจัดส่งสินค้า ไม่ว่าจะเป็น มาตรฐาน จี ดี พี Good Distribution Practice หลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการกระจายยา มาตรฐานระบบบริการคุณภาพอย่าง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก Q-Mark และรถบรรทุกควบคุมอุณหภูมิอย่าง Q-Cochain การเติบโตทางด้านการขนส่งสินค้าในประเทศไทย มีแนวโน้มการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามลำดับ ส่งผลให้ความต้องการขนส่งสินค้าแช่เย็น แช่แข็งมีมากขึ้น เราจึงเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่ง โดยการพัฒนาคลังสินค้า รถขนส่ง ตลอดจนการบริการให้ดียิ่งขึ้นเสมอมา ปัจจุบัน Inter Express Logistics เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งแบบครบวงจร โดยมีบริการให้เลือกถึง ห้า ประเภท เพื่อตอบโจทย์การขนส่งสินค้าที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ และไม่มีพื้นที่ยกเว้นอีกด้วย บริการแรกได้แก่ Interpack บริการแพ็คพร้อมส่ง เป็นบริการที่เหมาะสำหรับสินค้าประเภทเซนซิทีฟกับอุณหภูมิได้ง่าย ไม่ว่าจะแช่เย็นหรือแช่แข็ง เพราะเป็นบริการที่ทางบริษัทจะทำการแพ็คด้วยอุปกรณ์ทำความเย็น มาตรฐานเดียวกับยาและเวชภัณฑ์ เพื่อรักษาอุณหภูมิและคงคุณภาพของสินค้าตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางได้อย่างปลอดภัย Intercool บริการส่งกล่องกระดาษที่สามารถเลือกส่งสินค้าได้ทั้งแบบแช่เย็น เช่น น้ำผลไม้สกัดเย็น อาหารพร้อมทาน หรือแบบแช่แข็ง เช่นเนื้อสัตว์ อาหารแปรรูป เพียงทำอุณหภูมิของสินค้าก่อนบรรจุลงในกล่องกระดาษ โดยไม่ต้องใส่อุปกรณ์ทำความเย็น สะดวก ง่าย ไม่ซับซ้อน อินเตอร์โฟม บริการขนส่งกล่องโฟม เหมาะกับสินค้าประเภทยาและเวชภัณฑ์ อาหารทะเล หรืออาหารที่มีกลิ่น และสามารถทำการแพ็คและใส่อุปกรณ์ทำความเย็นได้ด้วยตนเอง และมีบริการรีแพ็คเพื่อคงอุณหภูมิตั้งแต่ต้นทางจนถึงมือผู้รับปลายทาง และทาง Inter Express ยังมีบริการขนส่งสินค้าอีก สอง บริการได้แก่ บริการขนส่งสินค้าทั่วไป Normal Express Delivery เหมาะสำหรับสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ทางการแพทย์ อุปกรณ์การเกษตร อาหารแห้งต่างๆ สามารถเลือกการจัดส่งแบบด่วน หนึ่งถึงสอง วัน โดยรับน้ำหนักได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลกรัม บริการขนส่งผักผลไม้ Fruit Delivery เหมาะสำหรับผักผลไม้ทั่วไป ที่ไม่ต้องควบคุมอุณหภูมิ เช่นเงาะ มังคุด ทุเรียนเป็นลูกนั่นเอง ส่งด่วนจากร้านมาถึงหน้าบ้านภายใน หนึ่งถึงสอง วัน นอกเหนือจากการขนส่งสินค้าทั้ง ห้า บริการแล้ว ทาง Inter Express ยังมีการแยกประเภทรถตามอุณหภูมิในการขนส่งสินค้าอีกด้วย สำหรับการควบคุมอุณหภูมิภายในรถขนส่งนั้นไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตู้ทึบ รถบรรทุก หก สิบ ล้อ หรือรถบรรทุกเทรลเลอร์ ทาง Inter Express มีการติดตั้งเครื่องมือที่ตรวจวัดอุณหภูมิภายในรถ และยังติดตามอุณหภูมิตลอดระยะเวลาการจัดส่ง ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Data Logger และทางเรายังมีระบบติดตามยานพาหนะหรือ จี พี เอส เพื่อติดตามสถานะการขนส่ง มั่นใจได้ว่าสินค้าของลูกค้าจะถึงปลายทางได้อย่างปลอดภัย เครื่องมือและระบบต่างๆ นอกจากจะมาช่วยสนับสนุนการขนส่งให้เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วนั้น ยังช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกท่านในการติดตามสถานะและตรวจสอบพัสดุ รวมไปถึงการส่งมอบสินค้าได้ตามระยะเวลา ก่อนการส่งมอบสินค้าทุกครั้ง พนักงานขับรถจะติดต่อประสานงานกับลูกค้าปลายทาง เพื่อยืนยันการรับสินค้าและป้องกันการตกหล่น หรือการนำส่งสินค้าที่ผิดพลาดได้ ลูกค้ามั่นใจได้ว่าทีมงานผู้เชี่ยวชาญของ Inter Express ทุกคน พร้อมที่จะดูแลและส่งต่อสินค้าของทุกท่านด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้การขนส่งสินค้ามีประสิทธิภาพสูงสุดตั้งแต่ต้นทางจนถึงมือผู้รับปลายทางอย่างปลอดภัย เราพร้อมมอบประสบการณ์การขนส่งที่มีคุณภาพและดีที่สุดให้กับลูกค้า เรายังคงพัฒนาประสิทธิภาพการขนส่งให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง บริษัท Inter Express Logistics ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับการสนับสนุนเชื่อมั่นในคุณภาพการขนส่ง และพร้อมให้เราส่งต่อทุกธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน